ครับวันนี้มา Review รถบังคับคันเล็กๆอีกสักคันนะครับ คันนี้เป็นรถยี่ห้อ ZD Racing นะครับเป็นรถทางเรียบนะ1:16นะครับตัวรหัสคือ EX16 นะครับตัวนี้จะมีอยู่3โมเดลนะครับก็มี โมเดลที่เป็นมอเตอร์ brushless แล้วก็ตัวควบคุม Speed Control แล้วก็ Receiver แยกกันนะครับแล้วก็ชุดที่2เป็น EX02 EX02 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ <coughs> ตัว receiver กับ speed control เนี่ยเป็น integrate นะครับเป็น all in one นะแล้วก็ตัวที่3นะครับเป็นตัวมอเตอร์แปลงถ่านธรรมดานะครับทั้ง3ตัวนี้ราคาแตกต่างกันนะครับ EX16 ตัวนี้ผมได้มาเป็นตัวเวอร์ชัน1นะครับตัว Brushless Pro นะครับตัว Pro Edition ตัวนี้นะไอตัวนี้คันนี้ผมเลือกใส่ตะกร้าแอปส้มไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับ นี่เดือนอะไรล่ะเดือนตุลาคมผ่านไป 6-7 เดือนแล้วนะครับใส่ตะกร้าไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าตอนนั้นนะมันราคารวมๆ 4,000 บาทนะครับราคายังค่อนข้างสูงแล้วก็ลืมไปเลยนะครับจนมันเนี่ยไม่เท่าไหร่เนี่ย มันลดราคาลงไปเกินครึ่งนะครับรวมโปรนู่นโปรนี่ขึ้นมาก็เกิดกลายเป็นของถูกไปมันอาจจะตกรุ่นแล้วก็ได้นะฮะน่าจะมีการผลิตรุ่นใหม่มาแทนละก็เลยได้โอกาส ซื้อเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถ1:16ขนาดไม่ใหญ่นะครับเนี่ยความยาวทั้งคันแค่ฟุตกว่าๆเอง31เซนเองนะครับความกว้าง13เซน14เซนนะครับ แล้วก็ ตัวอัตราทดนะครับ 6.8 ต่อ 1นะครับตัวนี้นะ ความสูงเหนือพื้น7 มม.นะครับเป็นรถทางเรียบนะน่าจะเอาไปเล่นพวกรถดริฟต์ได้แต่เห็นฝรั่ง ชื่นชมมากนะรถรุ่นนี้แต่คนด่าก็มีนะไม่ใช่ไม่มีคนด่าก็มีว่าเป็น junk ก็มีนะแต่ว่าฝรั่งส่วนใหญ่จะชอบนะครับรุ่นนี้บอกว่าเป็น the best ใน1:16เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างครับ แกะออกมาแล้วนะครับ จริงๆรถบังคับวิทยุจากจีนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้นะมันมีเยอะมากเลยนะหลายยี่ห้อ บางยี่ห้อก็เป็นแบบ hobby grade ก็คือมีอะไหล่รองรับเยอะแยะเลยนะครับอย่างพวก WL Toy อะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่า อย่างยี่ห้อเนี้ย ZD Racing เนี่ยอันนี้ก็เคยได้ยินชื่อมา พอตัวละนานพอควรนะครับชิ้นงานก็ใช้ได้อยู่นะเพราะว่าผมมีรถ ZD Racing อยู่คันหนึ่งนะครับเป็นรถบักกี้ก็สวยดีนะครับแต่ว่า ความทนทานระยะยาวเนี่ยไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโหดร้ายอะไร นี่ดูตัวรถ คันกำลังดีไม่ใหญ่มากเหมาะกับการเล่นในบ้าน นะครับ ผมเป็นคนแพ้ลายธงชาติอเมริกา <laughs> ลายธงชาติอเมริกาสวยชอบ เอาออกมาดูกัน แกะกล่องมาแล้วนะครับ <coughs> ก็จะเจอตัวรถ นะแล้วก็ ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จเป็น balance charge นะให้ balance charge มาเลยนะครับ ของ iMac RC นะแต่เราคงไม่ได้ใช้อ่ะเพราะเราใช้เครื่องชาร์จเครื่องใหญ่ แล้วก็ตัวนี้เป็นรีโมทนะครับวิทยุเป็น4 Channel นะเป็นตัว4ช่อง นะครับ แล้วก็ให้พวก นี่ คู่มือนะครับแล้วก็ สติกเกอร์มาแปะเพียบเลย นะครับ มาดูข้างในกันหน่อย โอ้ยมีสายไฟด้วย body ไม่แข็งเท่าไหร่ครับ body อ่อนๆตามสไตล์จีนนะ แต่ก็สวยอยู่นะครับนี่ชุดไฟนะครับ นี่ตัวมอเตอร์นะมอเตอร์ brushless นะครับ อันนี้ speed นะ speed ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น25แอมป์นะครับ แล้วก็นี่ตัว receiver นะครับของ ZD Racing โช้คนะครับเป็นโช้คน้ำมันนะ เป็นโช้คอัพน้ำมันนะครับ อันนี้ล้อยางนะครับล้อยางตัวล้อตัวนี้ล้อเป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่โช้คเป็นโช้คน้ำมันนะครับสวยใช่ ZD Racing เป็นโช้คน้ำมันโลหะนะครับ แล้วก็อันนี้ให้แบต LiPo มานะครับ แบต LiPo 2เซลล์มา โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาทดสอบกันนะครับว่ารถจะเป็นยังไง งานต่อไปคือการติด decal นะครับติดสติกเกอร์โอ้โหแผ่นเบลอเลยนะครับ มีแบบมาให้นะครับ ดาวโอ้โหเยอะเลยนะครับ ที่ยากสุดน่าจะเป็นฝากระโปรงนี่แหละ นะเดี๋ยวมาดูกันจะติดได้ไหม ติดสติกเกอร์กัน สติกเกอร์คันนี้สวยนะครับแต่ติดคอนน่าจะยากอยู่นะไม่จะให้มันลงตำแหน่งเป๊ะๆได้ นี่เป็นพวกฮูลิแกนนะ อ่ะมาติดกัน ติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะครับ สวยมากเลย มันเป็นรถจีนก็จริงนะแต่มันเป็นรถจีนที่สวยมากๆนะครับ นี่ฮูลิแกนนะอ่ะเดี๋ยวลอง ปิดไฟดู อึ๊บ นี่ ไฟหน้าสวยนะครับ ไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย นี่ สวยมาก เดี๋ยวไปลองวิ่งกันครับ รีโมทที่ให้มาคือ 4 Channel นะครับ ตัวใหญ่เลย น่าจะเป็นของ Dumbo RC นะครับ 4 ช่อง แต่จริงๆ เราใช้แค่ 2 ช่องนะครับ เหลืออีก 2 ช่องไม่ได้ใช้นะ Channel 3 Channel 4 นะ ไปลองวิ่งกันดู โอ้ baud rate แรง คันนี้เห็นฝรั่งบอกว่า ควรจะ ไล่น้ำมันโช้คใหม่นะครับ แล้วก็ใส่พวกจระบีอะไรใหม่ เพราะว่าดูว่าน่าจะใส่มาน้อย แต่นั่นเป็น คันที่เป็นเวอร์ชันแรกๆนะครับ อันนี้เป็นตัวหลังๆ ไม่รู้มันจะแก้ไขมายัง เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนว่าเป็นยังไง อุ้ย ผมเล่น drift ไม่เป็นนะ จริงๆแล้วอ่ะ โอ้จี๊ดจ๊าดครับ สนุก ได้นะ เฮ้ย ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวต้องไปเล่น ที่ลานข้างนอกโล่งๆกว้างๆ <coughs> อุ้ย ลื่นนะครับ เรียกว่าลื่นอยู่ โดยรวมนะครับ ถือว่า ZD Racing EX16 01 คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดีมากเลยนะครับ เล่นสนุกดีนะ ลื่นนะครับ ลูกปืนมาทั้งคันเลย ตัวนี้คือตัวท็อป ตัวโปรนะครับ ท็อปสุดละ Receive กับตัว Speed Control แยกกันนะครับ ให้แบตลิเธียมโพลิเมอร์มาด้วย ให้แบต LiPo 2เซลล์มานะ ตัวนี้นะครับ สวย นะครับ โอ้ แค่ตั้งโชว์ก็คุ้มแล้วคันนี้นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ